สำนักงานคลังจังหวัดพังงา ขอนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพังงา ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดพังงาขยายตัวร้อยละ หกจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายตัวร้อยละ สิบจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการขยายตัวของเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย และเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สี่จุดสี่ เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดแปด จากปริมาณผลผลิตกุ้งขาวแวนนาไมออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้น ตามความต้องการของตลาดในช่วงเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว ผลผลิตปาล์มน้ำมันและยางพาราที่ปรับเพิ่มขึ้น จากการบริหารจัดการผลผลิตและการเตรียมความพร้อมสินค้าหลักอย่างยางพาราและปาล์มน้ำมันตามมาตรการ อี ยู ดี อาร์ ที่อยู่ในช่วงผ่อนปรนและขยายระยะเวลาการบังคับใช้ ในขณะที่ผลผลิตสุกรและโคปรับลดลงสำหรับดัชนีรายได้เกษตรกรในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับลดลงอยู่ที่ระดับร้อยละ สิบจุดสี่ จากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ปรับลดลง ภาคบริการขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง ตามการขยายตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทโรงแรมและภัตตาคาร จำนวนผู้เยี่ยมเยือน และภาษีมูลค่าเพิ่มประเภทค้าส่งค้าปลีกที่ปรับเพิ่มขึ้น ผลจากการเปลี่ยนผ่านจากฤดูมรสุมเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว จังหวัดพังงามีอุทยานแห่งชาติทางทะเลหลายแห่งที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลัน ซึ่งเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอัตราส่วนจำนวนผู้เยี่ยมเยียนคนไทยคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์สี่ และชาวต่างชาติคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้าหก ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าจังหวัดพังงาสูงสุด สาม อันดับแรกได้แก่ เยอรมนี อิสราเอล และอังกฤษ ในขณะที่ภาษีบำรุงท้องถิ่นจากโรงแรมปรับลดลง แม้จะได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อน เฟิงเฉินทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยเฉพาะบริเวณเขาหลัก แต่กิจกรรมหลักและการเตรียมความพร้อมของพื้นที่แสดงถึงการฟื้นตัวและความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นอย่างเต็มที่ ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า สะท้อนได้จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมและทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมปรับเพิ่มขึ้น ในขณะที่จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดปรับลดลงเล็กน้อย แสดงถึงการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมที่อยู่ในระดับจำกัดเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ผลจากภาษีจากฐานการบริโภค ภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ที่ปรับเพิ่มขึ้น ได้รับแรงส่งจากการเข้าสู่ช่วงเริ่มต้นการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง พลัส ในขณะที่จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ปรับลดลง การเบิกจ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ แปดจุดสอง ผลจากรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายจ่ายลงทุนจากงบประมาณและรายจ่ายประจำจากงบประมาณมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น ในขณะที่รายจ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการเบิกจ่ายลดลง ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานครอบคลุมทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายในภาพรวมของประเทศ การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด ผลจากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่ปรับเพิ่มขึ้น ในขณะที่ปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนและพื้นที่ให้อนุญาตก่อสร้างปรับลดลง ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติในการประชุมเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อปี เนื่องจากนโยบายการเงินควรอยู่ในระดับผ่อนคลายเพื่อเอื้อต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งการลดอัตราดอกเบี้ยที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการส่งผ่านไปยังภาคเศรษฐกิจ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดพังงา อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับลดลงร้อยละ เจ็ดจุดแปด การจ้างงานยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น คาดว่ามีจำนวนผู้มีงานทำ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสี่ รายเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ภาคการคลังจังหวัดพังงามีดุลเงินงบประมาณขาดดุล ห้าร้อยสิบเก้าจุดสาม ล้านบาท ซึ่งหน่วยงานภาครัฐจัดเก็บรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย โดยมีรายได้จัดเก็บรวมเป็นเงิน เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปด รายจ่ายรวมเป็นเงิน หกร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสามจุดหนึ่ง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณหน่วยงานเจ้าของข้อมูลทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่อนุเคราะห์ข้อมูลเป็นประจำทุกเดือน ขอบคุณค่ะ